สวัสดีครับ วันนี้รายการเสิร์ฟความรู้จะมาเอาใจคอการ์ตูนอย่าง one piece กัน พอการ์ตูน one piece ได้มีการทุบสถิติเป็นการ์ตูนที่มียอดตีพิมพ์มากที่สุดในโลก เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา ทางอาจารย์ oda เจ้าของผลงานยอดฮิตอย่าง one piece ได้ออกมาประกาศว่าการ์ตูนมังงะอย่าง one piece นั้นได้มีการสร้างสถิติโลกกลายเป็นการ์ตูนที่มียอดตีพิมพ์มากที่สุดในโลก สามารถตีพิมพ์ได้ถึง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเล่มทั่วโลกเลยทีเดียว สำหรับการ์ตูน one piece นั้นอาจารย์ oda ได้เริ่มเขียนครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาจนถึงทุกวันนี้ก็กลายเป็นการ์ตูนที่มียอดขายสูงสุดตลอดกาลในญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังมีการตีพิมพ์ไปทั่วโลกถึง สามสิบ ประเทศทั่วโลก และนี่ก็เป็นการ์ตูนในดวงใจของใครหลายๆคน และยังไม่มีวี่แววที่จะจบลง เชื่อได้เลยว่าในอนาคตการ์ตูน one piece จะยังสร้างสถิติใหม่ๆขึ้นมาอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่กับเสิร์ฟความรู้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ